เฮ้ยกลเหรียญครับกลเหรียญ
เมจิกจะเล่นอะไรเล่นเหรียญโอเค
กลเหรียญกลเหรียญ มีเหรียญสามเหรียญแล้วกันเล่นกลสาม หนึ่งสอง สามอ่า จักริ้ง สามเหรียญเดี๋ยวให้ดูก่อนสามเหรียญผมจะกำไว้ในมือขวาอย่างนี้นะครับรบกวนช่วยแบมือมาให้หน่อย กำสามเหรียญไว้ในมือขวาแบแบแบครับนับหนึ่งสองสาม อืม
ได้อีกได้ไหมคะ
ได้ได้อีกทีไหมอีกทีไหม วางไว้สองสองสองเหรียญ เหรียญนะ ว้าวอยากดูแบบ slow motion ไหม
อยากดูค่ะ
อ่า slow motion ครับสองเหรียญกับหนึ่งเหรียญนะนับหนึ่งสองสามปุ๊บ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 
สวยมาก
มาแล้ว รอเล่นรอเล่นรอเล่นเดี๋ยวเอาออกมาก่อนเหรียญหนึ่งแล้วช่วยกำมือไว้ครับ ผมหยิบมาแล้วเนาะเหรียญหนึ่งสองเหรียญกำ ลองแบมือครับลองแบมือ
จบจบแล้วนะโอเค ใช้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ